ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับนี่กับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับประเตรียมภาพมาติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนนาดีต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เจ็ดหกแปด สองห้าแปดนะพี่น้องเนาะ ครับเลขล่างก็ออก แปดสอง นะครับ ครับของเซียนนาดีงวดที่ผ่านมากะ หลุดนะพี่น้อง ครับ จันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนนาดีบนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับเก้าเน้นที่เจ็ด เจ็ดกับโบมาเนาะพี่น้องเนาะเก้ากับหลุดไปชุดวินมีตาหา ครับมุนพี่น้องจับคู่เจ็ดสองเก้าสอง ออกแปดสอง หลอดครึ่งกลาง <laughs> ครับกับบวากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบวาครูบาอาจารย์ใด ครับเอามือนี้พ่อแต้มภาพมาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ กับเซียนนาดีนะครับ ครับแดดฮ้อนเนาะพี่น้องมือนี้บรรยากาศแดดดีขนาด ลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ เจ็ดกับสองเน้นที่สองนะพี่น้อง ครับมาเบิ่งเซียนนาดีมันจับคู่พี่น้องเน้นๆเลย ครับ เจ็ดสอง เจ็ดห้านะครับ เก้าสอง เก้าห้านะครับ สี่ชุดพี่น้องสี่ชุดชีสี่หาง ฟันเน้นๆเป็นว่าอาจารย์เซียนนาดีเป็นว่า เจ็ดสองพี่น้อง เก้าสอง ครับเน้นสองหางนี่ แต่ว่า ตัวบนเน้นเฮามักเฮาเก่าได้พี่น้องเด้อ เจ็ดห้าเก้าห้า ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง เอามือนี้เนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ด ครับลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับสองเน้นที่สองนะพี่น้องเด้อ ครับจับคู่ก็มีเจ็ดสองเจ็ดห้า เก้าสองเก้าห้าสี่หางเน้นๆนะครับ เน้นที่เจ็ดสอง เก้าสองนะพี่น้องเนาะ ครับคือพ่อเตรียมบอกแล้วครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับเด้อตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็เอา แล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อเตรียมมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วมื้อนี้พ่อเตรียมก็ขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆเด้อ อาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกัน นะครับ ครับเอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ที่เขามาเบิงมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภนะครับเอาพ่อแต้มขอให้โชคโชคมันมัน ขอให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม